หินไหมทองได้ร่วมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเรามากว่า สามสิบ ปีแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งร้านแรกที่สวนจตุจักรมีนบุรีก็เรื่อยมาเลยครับ ไหมทองคุณภาพดีแบบนี้ที่เราใช้เป็นเหมืองจากบราซิลครับ เหมืองจากบราซิลจะมีเอกลักษณ์คือเส้นรูทิลสีทองในเนื้อควอตซ์ครับ เนื้อควอตซ์จะมีความใสเงาและมีสีเป็น smoky นิดๆ แต่เส้นรูทิลสีทองหรือเส้นไหมทองที่อยู่ในเนื้อควอตซ์จะมีความประกายสีทองเงางามมากกว่าเหมืองอื่นครับ ไหมทองเป็นพลอยที่ได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆในตลาดโลกอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยความเชื่อกันว่าไหมทองจะนำความร่ำรวยมาสู่เจ้าของครับ วันนี้นำหินวิเศษที่มีพลังมงคล เจ็ด ชนิดมารวมตัวกันอยู่มาให้ชมกันครับ เขาคือ Super Seven ครับ เลขเจ็ดถือเป็นเลขมงคลของพระศิวลีครับ เพราะฉะนั้นหินที่สามารถรวมควอตซ์เข้าทั้ง เจ็ด ชนิดมารวมตัวกันอยู่ ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งครับ ควอตซ์ชนิดแรกก็คืออเมทิสครับ ให้พลังในด้านความสมดุลครับ ตามมาด้วยคาคอกซิไนต์ตัวแทนแห่งความสดใส ลาพิโดไซต์ทำให้มีสมาธิบรรลุเป้าหมาย เคลียร์ควอตซ์หรือควอตซ์ใสช่วยขจัดสิ่งไม่ดีและช่วยเพิ่มพลังให้กับ Super Seven ครับ โกไทตัวแทนแห่งความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรก็ไหลลื่นไปหมดครับ smoky quartz เร่งพลังให้เพิ่มขึ้นอีกครับ สุดท้ายด้วยรูทิลช่วยนำความร่ำรวยมาสู่เจ้าของนั่นเองครับ วันนี้นำอำพันมารับแสงอาทิตย์ยามเช้าครับ ในสมัยโบราณชาวกรีกหรือชาวโรมัน เชื่อกันว่าอำพันบรรจุรวมไว้ด้วยพลังสุริยะ เราจะสังเกตได้เวลาเขาต้องแสงตะวันยามเช้าเขาจะมีความแวววาวแวววาวขึ้นมาเหมือนได้รับการชาร์จพลังครับ อำพันจัดเป็นอัญมณีอินทรีย์ครับ เนื่องจากว่าเป็นฟอสซิลของยางไม้โบราณที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ล้านปีก่อนครับ อำพันมีความเชื่อกันว่าเมื่อสวมใส่จะทำให้เกิดพลังชีวิตครับ สังเกตได้จากประกายแวววาวของเขานะครับ เพื่อนๆถ้ามีอำพันแล้วก็เช้าๆแบบนี้นะครับ เอาเข้ามาต้องแสงตะวันเพื่อทำการชาร์จพลังให้เขาสักหน่อยนะครับ ขอบคุณจากใจครับ สวัสดีครับ เป็นเวลาหลายพันปีมาแล้วเทอร์คอยซ์ได้อยู่ในหลากหลายวัฒนธรรมอย่างแพร่หลาย โดยเป็นสัญลักษณ์ของภูมิปัญญา ความหรูหรา และพลังแห่งความเป็นอมตะครับ ชาวอียิปต์มีการทำเหมืองเทอร์คอยซ์ในซินาย ช่วง สามพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล หน้ากากของฟาโรห์ตุตังคาเมนจึงประดับเรียงรายไปด้วยเทอร์คอยซ์ครับ บ้านเราเทอร์คอยซ์ถูกเรียกว่าพลอยไข่นกกระเวกครับ เนื่องจากสีของเขาคล้ายกับไข่นกกระเวก นกกระเวกเมื่อขนเขาร่วงจะกลายเป็นทองคำตามความเชื่อครับ นกกระเวกจึงเป็นสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลัง ธนาคารและสถาบันการเงินหลายแห่งครับ ฉะนั้นความเชื่อของเทอร์คอยซ์จึงผูกโยงเรื่องการเงินการทองเช่นกันครับ ในคลิปนี้จะพามาชมอาเกตหรือว่าหินโมลาที่เป็นเนื้อท็อปเส้นนี้ครับ อาเกตเป็นเสมือนกับเครื่องรางของขลังที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณโน้นล่ะครับ ชนชาวอียิปต์เชื่อว่าอาเกตเป็นเครื่องรางที่สามารถป้องกันอันตรายได้ จึงนิยมนำมาพกติดตัวหรือทำเป็นเครื่องประดับครับ ในบ้านเราถ้าจะสังเกตให้ดีอาเกตก็มีมานานแล้วนะครับ อย่างพวกลูกปัดโบราณต่างๆ บางชิ้นบางเม็ดก็ทำมาจากอาเกต เพราะว่าเชื่อกันว่าอาเกตเป็นตัวแทนของทรัพย์สินครับ ช่วยเพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับผู้เป็นเจ้าของนั่นเองครับ วันนี้ขอพามาชมอัญมณีหลากสีที่มีชื่อเสียงมากๆครับ นั่นคือทัวมาลีนครับ ทัวมาลีนมีความเชื่อกันว่าหากได้สัมผัสพลอยทัวมาลีนบ่อยๆ จะโชคดีและหายป่วยจากโรคต่างๆครับ ลักษณะเด่นของก้อนทัวมาลีนจะมีความหลากสีครับ โดยมีความแข็งอยู่ที่ เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า สเกลโมครับ แหล่งที่ขุดพบก็คือเป็นโบลิเวีย บราซิล พม่า แคนาดา ฟินแลนด์ สวีเดน แล้วก็ศรีลังกา และที่สำคัญก็อีกที่หนึ่งก็คือมาดากัสการ์ครับ ด้วยความหมายสีสันและความงามของเขาทำให้เป็นที่ชื่นชอบและนิยมของเหล่าเซเลบและไฮโซชื่อดังครับ อย่างเช่นล่าสุดก็คือคุณลิซ่าที่ใส่ทัวมาลีนสีฟ้าเป็นพาราฮิบ้าทัวมาลีนน้ำหนัก ห้าร้อย กะรัตที่ถูกดีไซน์ออกมาวิจิตรบรรจงเลยครับ อัมพันเป็นอัญมณีจากยางสนครับที่ทับถมกันมานานกว่า ยี่สิบห้า ถึง ห้าสิบ ล้านปีครับ อำพันที่มีคุณภาพดีที่เราใช้ในวงการเครื่องประดับ มักจะเป็นอำพันที่ได้มาจากโปแลนด์หรือไม่ก็จากรัสเซียครับ ก่อนหน้านี้เรามีคู่ค้าทางธุรกิจเป็นชาวโปแลนด์ครับ เขาบอกว่าเวลาเขาไปเก็บอำพันตอนเด็กๆนั้นจะไปเก็บกับพ่อครับที่ริมทะเลบอลติกครับ และเธอยังบอกว่าอำพันคือมารดาแห่งแสงตะวัน เป็นหินที่นำมาซึ่งพลังแห่งความมีชีวิตชีวา ความโชคดี และนำพาความรักความเมตตามาสู่ผู้เป็นเจ้าของครับ และเธอยังบอกเทคนิคอีกว่าเมื่อใดที่ชีวิตเรามีปัญหาวุ่นวายนะครับ ให้นำอำพันมากำไว้ในมือ ความสดใสมีชีวิตชีวาก็จะกลับมาอีกครั้งครับ หินดวงตาสวรรค์ หรือบางที่ก็จะเรียกว่า หินนำโชคทิเบต หรือว่าโมลา ก็คืออะเกตชนิดหนึ่งครับ อะเกตมีคุณสมบัติทางความแข็งที่ค่อนข้างดีนะครับ ประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ด จึงนิยมนำมาทำเครื่องประดับและแกะสลักเป็นเครื่องประดับต่างๆครับ เนื่องด้วยลวดลายความพิเศษของอะเกตแต่ละเม็ดแต่ละก้อนจะไม่เหมือนกันเลยครับ จึงทำให้เขามีเสน่ห์ และบางชิ้นเห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะดวงตา โดยความเชื่อของเขานั้น ถือกันว่าจะนำความเจิดจรัสและความสว่างไสวความสุขสกาวรุ่งเรืองมาสู่เจ้าของครับ อย่างในอะเกตเนื้อท็อปคุณภาพดี กำไลวงนี้นะครับ เนื้อเขาจะสีสวยมากสีแดงอมส้ม นี่ถือว่าเป็น top quality ของเขาเลยครับ มอสอะเกตถือเป็นขวัญใจของนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี เลยครับ เพราะเขาเชื่อกันว่าเป็นหินแห่งความมั่งคั่ง ช่วยดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบ ถ้าอยู่ในการทำงานหรืออยู่บนโต๊ะ ก็จะดึงดูดธุรกิจใหม่ๆ และก็ขยายตัวทีละเรื่อยๆเรื่อยๆ เพิ่มความมั่งคั่งขึ้นมาจนเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ครับ มอสอะเกตเส้นนี้เป็นเส้นพิเศษที่เรามีครับ เห็นไหมครับ เนื้อเขาแวววาวเป็นคล้ายๆเนื้อลำไย แต่มีความแวววาวและสีของมอสอะเกตนั้นตัดกันอย่างชัดเจน เห็นไหมครับ ขาวเขียว ถ้าสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด ไหมทอง เก้าเก้า นะครับ ขอบพระคุณจากใจครับคนส่วนใหญ่มักจะรู้จักหินชนิดนี้ในชื่อว่า หินปลดหนี้ครับ ไคยาไนท์มีความเชื่อกันว่าสามารถฟื้นฟูสภาพทางการเงิน ช่วยให้สร้างฐานะให้แก่ผู้สวมใส่ เก็บเงินอยู่ รวมถึงเสริมอำนาจ ช่วยให้มีจิตใจเด็ดเดี่ยว เสริมปัญญา เป็นหินที่เหมาะกับหลากหลายอาชีพมากเลยครับ ในตลาดโลกไคยาไนท์ถือว่าเป็นหินที่จัดอยู่ในตระกูลค่อนข้างสูงครับ โดยเฉพาะหินเส้นนี้ถือว่าเป็นเนื้อ top quality เลยครับ เราจึงนำมาคั่นกับทอง เพื่อให้ดูงดงามและดูพิเศษมีความมงคลเพิ่มขึ้นครับ สอบถามเพิ่มเติมพวกเราได้ใน ไลน์ แอด ไหมทอง เก้าเก้า นะครับ ขอบพระคุณจากใจครับ สวัสดีครับ